สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ หลังจากถ่าย MV เรียบร้อยเมื่อวานเมื่อยเอเลยครับ นอน ซ้อมตาย วันนี้มาเบิ้ง ความบันเทิงทั้ง เจ้าประมงครับ เจ็ดลังเมื่อวานนี้พูดเต็มทุกเรื่อง
ทีมงานเตียงไต่เหรอ
วันนี้ของ
ทีมงานเตียงไต่เลย
เอา เป็นเมื่อวานแต่เสาร์ละผมตามมา
เย็นแล้วมันเย็น
หนาวอะ
ลงไหนหนาวป่ะ ลงมาจะได้เลย
บ้านบ่หนาวบ่ อ่ะมันลุ้นกันครับผู้ได้สิมัน ปล่อยแม่กันว่ามันยังอุ่นหลุด งูยังเนี่ย โอ้ยมันใหญ่แท้ เฮ้ย ลม
ต่อ ก่อนนี้ก่อน ยากเย็น
หมุนแล้วหมุนแล้วเจะลัง อ๋อ ฮึบฮึบแต่ โอ้ยไปยังนั่น
พอหน่อยครับ
สั้น
ไปสวมได้สองตัวเกี้ยงหมอนี่
เอาจบแล้วจบแล้ว
ว่านะเราคนหน่อยนึง
เจ็ดจอย
ให้เขาบอกให้เขาเลย
ว่านฟ้าซักเราได้หลาย
อยากเลย
เจ็ดไก่
กินแม่
บ่ออกเลย
นอนไปไม่กินข้าว
ขนาดปวดผมยังไม่ยังปวด
หนาวหรอ หนาวก็ยังมาอยู่เฮ้ยผู้หมู่บ้านได้ว่ะผู้บ้านผู้นี่
ว่านมาวานจะคนไก่
ว่ามาให้พอมาคน
โอ้ โอ้สปอร์ต
ไปสาหน่อยเดียวเราไปไป
เออ
อยู่กับสั่งเลย
เต็มกระสังอันเนี้ยอุ้ย
เข้ามาได้มาว่าคน ว่าวันนี้มันจะหนาวอยู่มันหลง
มื้อนี้เพิ่นล่มเมื่อวานบ่ล่มเมื่อวานอากาศดี เอาอีกแล้วครับมุดอีกแล้วครับ เรื่องนั้น ยังล่ะ โอ้ ยังนี่
พ่อแม่
ว่าต้นละขึ้น
โอ้
โอ้ยพ่อแม่ว่าบ่อน ตายตายพ่อแม่ที่แท้ไกลเลย
โอ้เสียหลังไหม
พ่อแม่หรอก เออเขาวันละป้าอะไรป้าทับตัวละ
โชว์เบิ้งโชว์เบิ้งเสียหลัง ใส่
แล้ววันป้าบ่อน ผมดุด
นั่นยังไปรถดอก
พ่อแม่เท่ 500จะไปบ้านป้า จ้ะ นั่น ตัวนั้นพ่อแม่ที่กี่แม่
เอาละ
เออตัวนั้นแหละ
ช่อนครับ
พ่อแม่ได้ที่บ่อนนั่นแหละ
ไงเลยบาดนี้
จุดนั่นแหละไม่ต้องว่าเดี๋ยวไว้เราป้าขึ้นคุณนี่บ้าน
ของแท้
เดี๋ยวไว้เราป้าขึ้นหมดหรอก
โอ้
ปลามาเฟือง ปลามาเฟือง เอ้ยปลาลุกเขาอะไรหลายอย่างที่ปวด
วันแห่คลองครับ ตัวลมหนาว อากาศลงหนาว มันลมครับ
ขึ้นมาเนาะ บ่ อยากได้
จอมบอล เอาจะลังหมดอีกแล้ว หมดยังหมดอีก เอ๊บเอ๊บเอ๊บโอ้นิ่งด้นแล้ว เอาละมีรุ่นแล้ว นิ่งด้นเติบ
ลุกหน่อย
<laughs> โอ้อาจจะเป็นปลาดุก ปวดหยาบ
มาดูว่าจะปลารถ
ที่ตัวปลาดุกไหม
ปลาดุกเลี้ยงเลย
มาดูว่าจะปลารถ
ปลาดุกอันเลี้ยง2 เดือนแล้วเนี่ยปลาดุกเลี้ยง หน่อยโพดเว้ย
ยังเป็นโตด้วยเนาะไม่สม โอ้โหคุ้มเลยคุ้มเลยบ่มีบ่เฮ็ดแห้งเลย
โอ้มันหนาวเนาะ ได้ปะ
บ่เห็นแล้วพี่น้อง <coughs>
นี่ดอก
เอาเขาเจ้าตีหน้าตัวนี้เนาะ ตีเพียงแล้ว เจ้าเห็นหน้าปังบ่
เนี่ยเตี้ยเนื้อลุงสังแล้วอยู่ไรไม่แหะ
ตอนนี้ก็จะไล่ออกจากฟังครับ ตาเยี่ยมแล้วก็มาหลุด
นั่นอสุพันธ์เขามานับเป็นเสื้อยี่หลังเนี่ยเขามานับ
อ๋อ
ไปเอาออกไปเด้อเห็นมั่วน่ะ
เมียมานำเราไปเนี่ยประวัติบดีได้คน เคยเห็นประวัติบดีได้เมียมานำเหรอ
โทรศัพท์ก็บ่รับ
เนี่ยนี่มาใช้คลิปว่ะ
ออกจากเฮือนแล้วเมียมานำนี่มันคนเคยมีประวัติว่า ยังล่ะ
ฝรั่งกูเงี้ยยัง ไปเอาวัววานใจเหยียบให้มันแน่มันเดี๋ยวเอาไปเอาขึ้นบ่มีป้ายไปงมอยู่ อยู่ไรโอ้ยโจ้
อุ้ยผ่าแท้
คือว่าสัตว์
แตกยังมา
ใครโอ้
ลุกขึ้นมาปวดหัวกันหัวสิระเบิดเจ๊แล้วเนี่ยที่เกิดไทยส่งไปให้2 นาทีเอา2 นาทีเอา2 นาที
เอาครับมาแล้วมาสักวุบ
เห็นบ่นี่
ไล่ออกจากฟัง
เว้ย
นี่ใช่ล่ะ โอ้งมเอาซื้อกันได้ปะ สังช่องแล้วนี่งมเอาซื้อกันได้
เบาลังหมา ให้ลูกมือเด้อ
งมเอาซื้อกันได้สังช่องไหม โอ้ลมลมลม
ทีมงานโคตรใจ
ดินปะ
โอ้ยตั้งหมด เหี้ยเลยวะ
อ้าวมุดแล้วมุดแล้ว
ทีมเนี่ยเตะกูเลือกทีม
ยังล่ะ
ตั้งเอิกกันจุกเลยวะ
โอ้โห ต่อไหม
ซอยบ่ อุ้ยปลาดุกรุดสัมภามเลยครับบ่พอ
เอาละเขียนใจ อ่ะ
โอ้ย
โอ้ย อุ้ยไปยังนั่น พ่อแม่ปลาตะเพียน
โอ้ยก็ว่าอยู่มันขึ้นแห้งเนี่ย
ตะเพียนพ่อแม่ ข้างหมอต้มเลยมันใต้มันสิบ่สด เฮ้ย อ๋อติดน้ำเหียมันเสียวเหียขึ้น
ปลาตอง ปล่อยมันก่อน
อ่ะครับพี่น้องขออนุญาตจบคลิปนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมได้ตัวใหญ่จัง ใช่พี่น้อง เส้นหลังเอาเหียขึ้นแล้ว
หัวเหียขึ้นเลย
เจอกันคลิปหน้าครับอยู่ดีไม่แห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ สวัสดีครับ